ครับ สวัสดีครับพบกับครูปออีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาในช่อง SMS Music นะครับ แล้วก็จะมาในเพลงใหม่นะครับ Undo นะครับของ POP PONGKOOL featuring กับ wonderframe นะครับ เพลงนี้เนี่ยอยู่ในคีย์ B flat นะครับ ซึ่งในคีย์ B flat เนี่ยจะคอร์ดทาบเยอะมากนะครับ ผมมาเปลี่ยนเป็นคีย์ G นะครับ ผมมาเปลี่ยนเป็นคีย์ G แต่ถ้าเราจะเล่นไปกับ YouTube นะครับ เราต้องหนีบคาโป้ที่เฟรตที่ 3 นะครับ มันก็จะได้อยู่ในคีย์ B flat ซึ่งเป็นคีย์เดียวกับทาง YouTube นะครับ แต่ว่าเรามาเปลี่ยนในเล่นรูปคอร์ดของทาง G นะครับ ซึ่งในคีย์ที่ใช้นะครับก็จะเป็นคอร์ดของทางคีย์ G นะครับ เป็นหลักเลยนะครับ ก็จะมีไล่ไปเลยนะครับ G A minor B minor C D E minor นะครับ แล้วมันจะมีคอร์ดยืมนะครับที่สำคัญสำคัญเพิ่มขึ้นมาประมาณ 3 คอร์ดนะครับ ก็จะมีคอร์ด D minor นะครับ นี่ไปยืมมานะครับ แล้วก็คอร์ด E ก็ไปยืมมานะครับ แล้วก็อีกคอร์ดหนึ่งนะครับที่ใหม่ขึ้นมาหน่อยก็ คอร์ด C minor นะครับ ก็จะหน้าตาเหมือน B minor เลยนะครับ ก็ขยับมานะครับ โอเค ทีนี้ตอนที่ผมสอนเนี่ยผมก็ใช้คาโป้ในเฟสที่ 3 เลยนะครับ ก็ลองหนีบดูแล้วก็ลองฝึกตาม แต่ถ้าไม่มีคาโป้ก็ฝึกแบบไม่มีคาโป้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้เพื่อที่ว่าเดี๋ยวจะได้ไม่งงนะครับ เวลาที่ไปเล่นกับเพลงนะครับ โอเค เราได้คอร์ดละ ทีนี้ pattern ในการดีดนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ใช้ pattern ซับซ้อนอะไรก็เหมือนทุกครั้งนะครับ ก็คือ pattern เพลงช้านะครับขึ้นลงขึ้นลงลง อันนี้นะครับ ลง ลง ขึ้นลงขึ้นลงลง มันก็มีการแบ่งห้องแค่ 2 แบบนะครับ ก็คือแบบเต็มห้องนะครับ ที่มีตัวขีดเนี่ยเต็มห้องกับอีกใน 1 ห้องเนี่ยมี 2 คอร์ดนะครับ ก็จะไปคนละครึ่งห้องนะครับ ก็ครึ่งห้องก็ดีดลงอย่างเดียวนะครับ ก็เป็น pattern ที่ใช้ประจำอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เพลงนี้เนี่ยมันไม่ได้มี pattern ตายตัวนะครับ ผมจะบอกว่ามันมีคอร์ดเยอะนิดนึง จะบอกว่าเยอะมากก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะแบ่งสามารถแบ่งเป็นท่อน verse นะครับ ท่อน verse ที่ POP PONGKOOL ร้องขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ pre-chorus แล้วก็ท่อนคอรัสนะครับที่จะกลับมาใช้คอร์ดซ้ำๆพอท่อน verse ที่2เนี่ยมันเป็นคอร์ดอีกชุดหนึ่งอีกนะครับที่เป็น wonderframe ร้องนะครับ ก็จะเป็นคอร์ดอีกเซตหนึ่งนะครับ ในส่วนของเครื่องดนตรีอะไรตรงนั้นก็ไม่ได้ไปก็จะคล้ายๆกันนะครับ ถ้าเล่นคอร์ดในเพลงได้เนี่ยก็จะเล่นคอร์ดตอนโซโล่อะไรตรงนั้นได้ ทีนี้มาดูคอร์ดในเพลงนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ในเริ่มตอนเริ่มต้นเลยนะครับ ก็จะเป็นคอร์ด C นะครับ C 1 ห้อง B minor นะครับ A minor แล้วก็ G ก็จะเล่นอันนี้ซ้ำ2รอบนะครับ ความเร็วของเพลงมันก็จะอยู่ในความเร็วที่ 72 นะครับแล้วก็เปิด metronome นะครับที่ 72 นะครับ แล้วเราก็ฝึกก่อนนะครับ ตอนเริ่มของมันเลยนะครับ อันนี้ท่อนแรกเนาะ3 4 B minor นะครับ ถ้าทาบไม่ได้ก็ปกติก็ได้นะ A minor แล้วก็ G นะครับ แล้วก็ซ้ำเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ A minor นะครับ ถ้าเราเล่นท่อนแรกนี้ได้นะครับก็จะเล่น verse 1ได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็แยกฝึกเป็นท่อนเนาะทีนี้ pre-chorus นะครับ pre-chorus ก็จะมีอยู่4ห้องนี้นะครับ3 4เป็น A minor มา แล้วก็ครึ่งห้องนะครับตรงนี้ แล้วก็จะไปที่ฮุกนะครับ ฮุกก็เป็นคอร์ดเซตนี้นะครับลองดูนะ3 4ก็จะมีคอร์ดยืมมาด้วยนะครับ B minor E minor ตรงนี้นะครับจะไปคอร์ดยืมนะครับ D แล้วก็ C เป็นคอร์ดยืมอีกตัวหนึ่งนะครับ E A minor แล้วก็ D แล้วก็ใส่คอร์ดยืมเข้ามานะครับ C minor ทีนี้ในคอร์ดเซตใหม่นะครับตอนที่ wonderframe ร้องเนี่ยก็จะเป็นคอร์ดอีกชุดหนึ่งนะครับก็จะใช้คอร์ดยืมมาค่อนข้างเยอะเนาะ ลองดูนะครับ3 4ก็ G นะครับ ไป D minor C แล้วก็ C minor นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับเล่นอีกรอบหนึ่งวนเหมือนเดิม แล้วก็ C minor ท่อนเพลงมันก็ประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ไปซ้ำที่ pre-chorus นะครับแล้วก็ท่อนคอรัสก็ถ้าเล่นท่อนคอรัสกับท่อน pre-chorus ได้เนี่ยก็เกิน 50% ของเพลงแล้วนะครับแล้วก็มันจะมีท่อน verse ที่เล่นไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาอาจจะเป็นลูกเล่น ในการเล่นคอร์ดอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวก็เหมือนเดิมนะครับมี2 part เดี๋ยวเราไปลองเล่นกับเพลงกันดูนะครับแล้วก็ลองฝึกคอร์ดที่ผมบอกไปไว้คร่าวๆก่อนอันนี้อาจจะแบบดีดคอร์ดอย่างเดียวรู้สึกว่าเอ๊ะไม่เห็นมันเป็นเพลงอะไรเลยเนาะแต่ถ้าเดี๋ยวเราไปดีดกับเพลงนะครับก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยก็เดี๋ยวไปเจอกันใน part ที่2นะครับก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมดู part 2ด้วยนะครับ